สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับรายการปันรักปันสุขปันใจไปกับ SMC นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นเทปแรกนะครับ ที่เราจะมีการบันทึกนะครับ เกี่ยวกับความดีที่เกิดขึ้นในโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กัญญานะครับ วันนี้ในเทปแรกนะครับ เราได้รับเกียรติจากห้องม.4/5 นะครับ ซึ่งเป็นห้องที่มีคุณภาพนะครับในการขับเคลื่อนโครงงานคุณธรรมนะครับ เพื่อสร้างคนดีให้กับบ้านเมืองในโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กัญญานะครับ วันนี้เราก็ขอต้อนรับนะครับ น้องๆแกนนำนะครับทั้ง 5 คนกับ ตัวแทน SMC นะครับเป็นหัวหน้าระดับชั้นม.5 นะครับ เมื่อเราพร้อมกันแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับตัวแทนทั้ง 5 คนนะครับ แล้วก็บวกกับหัวหน้าระดับที่คอยดูแลน้องๆอยู่อีกหนึ่งท่านนะครับ โครงงานของเราเนี่ยของ 4/5 เนี่ยก็คือโครงงานที่มีชื่อว่าอะไรนะครับ
Keep the classroom
Keep the classroom clean Keep the classroom clean นะครับ เป็นอย่างไรนะครับ คำถามนะครับใน คลาสแรกเลยนะครับ ก็อยากจะถามว่าการที่เราได้มาเป็นแกนนำเนี่ยนะครับ ในกระบวนการเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนใครก็ได้จะมาได้เป็นนะครับ อยากจะรู้ว่าที่ผ่านมาในกระบวนการของ 4/5 เนี่ยเรามีการคัดเลือกแกนนำทั้ง 5 คนตอนนี้ เรามาได้ยังไงครับเอางี้ใครจะเป็นคนตอบคนแรกครับ แล้วพีพัฒน์เชิญเลยครับ
ก็นะครับจากตอนแรกนะครับ เข้าม.4 มาเหมือนก็ทุกคนก็ยังไม่รู้จักกันมาก แล้วก็หัวหน้าห้องก็ส่งข้อมูลมาว่ามีรับสมัครนักเรียนแกนนำห้องละ5คน ก็หัวหน้าห้องก็ถามมาในกลุ่มว่ามีใครสนใจไหม แล้วผมก็เหมือนตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยรู้จักเพื่อนเพื่อนเท่าไหร่ครับ ก็ผมก็อยากลองสมัครดูว่าอยากลองมาทำในส่วนตรงนี้ดูว่ามันจะเป็นยังไงมันจะ เหนื่อยไหมมันจะอะไรไหมครับ
แสดงว่าตรงนี้ต้องปูพื้นฐานให้ชัดเจนก่อนนะครับ ว่าจริงๆแล้วม.4 โรงเรียนของเราเนี่ย เรามาจากม.3 เนาะโดยพื้นฐานเดิม ซึ่งม.3 เนี่ยมันมาคนละห้อง แล้วพอว่ามาม.4 เนี่ยดับเข้ามาใหม่ ไม่รู้ว่าใครสุ่มมาจากห้องไหนแล้วก็มารวมตัวกัน ดังนั้นถือว่าเป็นความท้าทายมาก เพราะเราไม่รู้จักกันมาก่อนเลย แต่ว่าโครงงานคุณธรรมเนี่ยมาทำให้เราไปพบเจอกันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าพรหมลิขิตหรือบุพเพสันนิวาสดี นะครับ ถือว่าเป็นพรหมลิขิตนะที่เราได้มาเจอกันนะครับ อันนี้คือจุดกำเนิดนะครับของการรวมตัวดีมทีมของเรานะครับ ด้วยความที่ว่า มีจิตใจอาสาเนาะที่อยากจะเข้ามาดูแลในส่วนนี้นะครับ แล้วก็กลายเป็นว่าเราต้องมานำเพื่อนในการทำความดีนะครับ ครับผมเมื่อกี้เราก็ได้เห็นแล้วเนาะว่าวิธีการได้มาซึ่งแกนนำเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับก็ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นคำถามนะครับเกี่ยวกับโครงงานของเรานะครับจุดเริ่มต้นเนี่ยที่อยากจะทราบก็คือเรื่องราวของการกำหนดในเรื่องของปัญหาที่เราจะแก้ไขนะครับแน่นอนครับในหลักการเนี่ยเราบอกว่าต้องเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นภายในห้องเรียนนะครับแล้วเรามีกระบวนการในการที่จะค้นหาปัญหาเพื่อจะแก้ไขปัญหานะครับในส่วนนี้เนี่ยครูอยากจะทราบว่าเรามีวิธีการคัดเลือกปัญหาหรือได้มาซึ่งปัญหาเนี่ยอย่างไรบ้างอยากให้พวกเราเนี่ยได้ลอง เล่ามาให้ครูฟังสักนิดหนึ่งนะครับตอนนี้ใครจะเป็นคนเป็นนาธานนะครับเชิญครับ
โดยการคัดเลือกปัญหาของกลุ่มพวกเรานะครับ พวกเราได้มีการคัดเลือกปัญหาโดยการมีการเสนอเข้ามา ว่าปัญหาเนี้ยมันมีปัญหาอะไรบ้างที่เราจะต้องเข้าไปแก้ไข โดยปัญหาที่เราได้รับคัดเลือกนั่นก็คือ ปัญหาห้องเรียนไม่สะอาด นั่นเกิดจากสาเหตุที่ เพื่อนๆไม่ทำเวรหรือไม่มีความรับผิดชอบครับ พวกเราจึงได้ เลือกหัวข้อนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาอันนี้ครับ
โอเคนะครับจากปัญหาตรงนี้เนี่ย เรามีการกำหนดเป้าหมายในการเปลี่ยนแปลงนะครับ ว่าห้องเรียนเราจะต้องสะอาดเนี่ยเรากำหนด ยังไงบ้างครับ
เรากำหนดโดยให้ห้องเรียนนะครับมีสะอาดขึ้น มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็เพื่อนๆมีจิตอาสาเข้ามาช่วย มีความรับผิดชอบในการทำ เวรแต่ละวันด้วยครับ
คือให้เพื่อนเนี่ยเข้ามาทำเวรให้ได้ทุกวันว่าง่ายๆนะครับแล้วก็เรามีการดูแลในเรื่องของผลที่เพื่อนๆเข้ามาทำในห้องในแต่ละวันอย่างนั้นหรือเปล่า โอเคนะครับในส่วนตรงนี้นะครับเราก็ค้นพบว่าการที่เรามีจุดเริ่มต้นเนี่ยนะครับที่ดีจะทำให้งานของเราเนี่ยมันสามารถขับเคลื่อนไปได้เนาะแต่ในการขับเคลื่อนเนี่ยนะครับเราก็ มองว่าในช่วงแรกเนี่ยก็มีความสำคัญ ว่าการขับเคลื่อนมันจะเป็นไปได้ดีไม่ดีนะครับช่วงแรกนี่ถือว่าเป็นไฮไลท์มากๆอยากให้เราลองเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าในช่วงแรกเนี่ย เราได้พบเจอปัญหาอะไรบ้างแล้วเรามีวิธีการหรือมีกลไกในการแก้ไขปัญหาเนี่ยอย่างไรบ้าง อยากให้ลองเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
โดยในช่วงแรกผมได้พบเจอปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนไม่ค่อยมาทำเวรเนื่องจากแบบเพื่อนกลับก่อนบ้างไม่มีความรับผิดชอบบ้างหรือให้เหตุผลต่างๆที่ไม่สมเหตุสมผลสักเท่าไหร่ เราจึงได้มีการจัดตั้งกฎขึ้นมา ว่าให้เพื่อนๆมาทำเวรวันนี้ แล้วใครไม่ทำต้องมีการชดครับ
แล้วผลเป็นยังไงบ้างครับมีการชด
ผลก็ ดีขึ้นประมาณเลยครับ แต่ยังดีไม่พอครับ โดยผมจะเพิ่มกฎโดยที่ว่าหากใครไม่ทำเวรในช่วง หากใครไม่ทำเวรชดในครั้งต่อไปจะต้องมีการปรับครับ
อืมแล้วในระยะแรกอะครับในช่วงเดือนแรกเลย ผลตอบรับเนี่ย คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ได้พอจำได้ไหมฮะ
ในช่วงแรกจะยังไม่เยอะครับสักประมาณ 40% เพราะว่าเพื่อนๆยังมีความรับผิดชอบและแกนนำก็ยังไม่ได้มีการทำประเมินหรือ มีการจดบันทึกที่ครับ
จากปัญหานะครับที่เราได้พูดคุยกันเมื่อครู่นะครับก็คือเพื่อนไม่ได้ช่วยกันทำความสะอาดนะครับแล้วก็เราเกิดเป็นโครงงานในเรื่องของการดูแลเพื่อนให้เกิดการทำความสะอาดทีนี้นะครับ จากตรงนี้เรามีการกำหนดเป้าหมายการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของพฤติกรรมเชิงบวกเรื่องของคุณธรรมเป้าหมายในส่วนของโครงงานเราอย่างไรบ้างตรงนี้เป็นชวกรใช่ไหมครับเชิญชวกรได้เลยครับ
เป้าหมายสูงสุดของโครงงานเราคือเราวางไว้เลยครับก็คือการที่อยากให้เพื่อนๆในห้องมีความรับผิดชอบต่อเวรมีความที่มีจิตสำนึกต่อการทำงานต่อการทำเวรนะครับนี่คือการวางเป้าหมายสูงสุดแต่เราก็ไม่สามารถที่จะไปกำหนดให้มัน 100% ได้เลยนะครับแต่มันก็มักจะเจอปัญหา อยู่แล้วนะครับแต่สุดท้ายเราก็ต้องมาแก้ไขเพื่อให้ เป้าหมายของเราสำเร็จไปได้ ก็คุณธรรมก็สิ่งที่เรา วางไว้ก็คือการที่เพื่อนในแต่ละเวรมีความรับผิดชอบมีจิตสำนึกต่อการเข้าทำเวรและก็รู้จักหน้าที่ของตัวเองนะครับ
แล้วใน คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนเนี่ยมีทั้งหมด4ตัวเนาะมีวินัยใฝ่เรียนรู้ซื่อสัตย์สุจริตสู่จิตอาสาเนี่ย ของเราเนี่ยตรงกับข้อไหนบ้างครับ
ประมาณ2ข้อนะครับก็คือมีวินัยนะครับก็คือการที่ปลูก จิตสำนึกมีความมีวินัยให้กับเพื่อนในห้องในการที่รู้จักหน้าที่ในการเข้ามาทำเวรนะครับแล้วก็ในส่วนของจิตอาสาเช่นเดียวกันนะครับคือการที่ เราก็ต้องมีจิตที่กลับมา ช่วยในการทำเวรเพื่อให้ห้องเรียนที่เป็นสิ่งที่ใช้ส่วนรวมของเรานะครับมีความสะอาดเรียบร้อย
แล้วถามอีกสักนิดนึงครับเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ย คิดว่าโครงงานเนี่ย ได้ใช้มันไหม
ได้ใช้แน่นอนครับเพราะความซื่อสัตย์ก็เรียกว่ามันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะครับที่การที่เราจะมีสมุดเซ็นเวรนะครับ
อือฮึ
แล้วก็หากคือมันจะมีแบบคนที่ลักไก่
ละไก่
คืออาจจะแบบว่าไม่ได้ไปทำเวรแค่ขึ้นไปดูแล้วก็เซ็นแล้วก็กลับบ้าน
อ่าฮะ
ก็มันก็เป็นสิ่งที่ก็ต้องมีจิต ซื่อสัตย์ด้วยครับ
อ่า
ในการที่ไม่ ทุจริตในการทำโกหกในการ
ไม่โกหกในการลงบันทึกเวรประจำวันใช่ไหมซึ่งตรงนี้เราก็มีการกำกับติดตามอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เรามีการ ให้ผลลัพธ์ให้เพื่อนได้ทราบไหมว่าเวรนี้เป็นอย่างนี้เวรนี้เป็นอย่างนี้เรามีทำอย่างนี้บ้างไหม
ก็ได้ใน เวรที่มักจะมีปัญหาแบบว่าอย่างบางเวรที่เพื่อนไม่ทำเลยหรือ คนที่ไม่ทำเวรหลายสัปดาห์แล้วไม่มาช่วยเราก็ต้องไปที่แล้วก็เร่งให้เขาได้รู้ว่า เขาทำสิ่งที่ไม่ถูกอยู่ครับแล้วก็ต้อง
อืม
ให้เขาทำในสิ่งที่เราหวังไว้
อือฮึดังนั้นจากที่เราเล่ามาเนี่ยก็มองว่าแน่นอนคุณธรรมเป้าหมายของเราน่าจะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ไปตอบโจทย์คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนนะครับแล้วก็คิดว่าเป็นโครงงานที่มีคุณภาพนะครับในการพัฒนา คุณธรรมของเพื่อนๆนะครับ แล้วอะไรเป็นปัจจัยความสำเร็จครับของการทำโครงงานนี้เรามองว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้โครงงานเรามันสามารถขับเคลื่อนไปได้ครับ
อย่างแรกเลยผมคิดว่าเป็นเพื่อนๆโครงงานของผมทั้ง 5 คนครับ โดยทั้ง 5 คนเนี่ยมีการแบบไปกระตุ้นเพื่อนๆ ให้มีความรับผิดชอบ ให้มีการรู้วินัยในตนเอง
ทำความรับผิดชอบตนเองกำลังบอกว่าเพราะการทำโครงงานคุณธรรม ทำให้เขามีวินัยเพิ่มมากขึ้นอย่างนี้ลักษณะนี้ใช่ไหมครับ แล้ววิธีการที่เราขับเคลื่อนในช่วงแรกเนี่ยครับมันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตอนแรกพวกเรา5คนก็ตกลงกันว่าจะทำเป็นสมุดเซ็นเวรค่ะ แล้วก็แบ่งกันว่าเหมือนหนูก็ดูว่าตรวจสอบว่าสมมติวันจันทร์ทำเสร็จแล้วหนูก็ต้องเป็นคนไปดูว่าวันจันทร์ทำเสร็จแล้วทำครบหรือเปล่าทำแล้วเป็นยังไงสะอาดหรือเปล่าค่ะ แต่ว่ามันก็มีปัญหาค่ะ ก็คือเหมือนตอนนั้นพวกเรายังไม่ได้ทำแบบสมุดตรวจเช็คเวรค่ะ เราก็เลยแบบอาจจะ เหมือนถึงจะตรวจแล้วแล้วก็แบบเหมือนส่งทางแชทกลุ่มที่มีพวกเรา5คน มันก็แบบ ไม่สามารถสรุปมาเป็นเหมือนสถิติได้ค่ะ ว่ามันแบบลดลงหรือว่าเพิ่มขึ้น หรือว่าใครไม่ทำใครทำค่ะ
แสดงว่าเรามีการสำรวจแล้วก็เก็บสถิติมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วการขับเคลื่อนเนี่ยของเราเนี่ย ในช่วงแรกนี้พบเจอปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
ค่ะก็เหมือนสมมุติเวรวันจันทร์ของหนูค่ะไม่สามารถทำตอนเย็นได้ ก็จะเปลี่ยนเลื่อนมาเป็นทำวันอังคารตอนเช้า แต่ว่าพอมาทำวันอังคารตอนเช้ามันก็มีปัญหาค่ะ ก็คือเหมือนเพื่อนบางคน มาสายหรือว่ามาไม่ทันก็ต้องกลับไปทำตอนเย็นวันอังคารอีกค่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าต้องไปทำชดวันอังคารอีกค่ะ
แต่มันก็สามารถโฟเดินต่อไปได้
ใช่ค่ะ
ครับผมโอเคนะครับแล้วมาถึงวันนี้นะครับ มาถึงช่วงใกล้ละใกล้จะหมดโครงการแล้วครับในเทอมนี้ตอนนี้ผลเป็นยังไงบ้าง
ผล ของโครงงานนะครับก็ เราก็พูดไม่ได้เต็มปากครับว่ามันสำเร็จแต่ผมมองว่าผลความสำเร็จมันคือจุดเส้นชัยที่เราหวังแต่สิ่งที่เราให้ความสำคัญและสิ่งที่เราเน้นย้ำแล้วก็ทำทุกวันคือการที่ให้ความสำคัญกับเส้นทางมากกว่านั่นก็คือการที่เรามุ่งเน้นให้กับเพื่อนๆในแต่ละวันการที่ตรวจเช็คเวรแล้วก็ให้เพื่อนมีจิตสำนึกในการทำเวรในแต่ละวันนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่พวกเราแกนนำก็ต้องไม่ ไม่ท้อด้วยครับก็ต้องสู้กับปัญหาให้ได้แล้วก็ต้องฮึดสู้มาได้เพราะเรา5คนก็ต้องเป็นคนที่ช่วยแบกเพื่อนๆอีก41คนเหมือนกันครับเพื่อให้โครงงานมันสำเร็จไปได้
อันนี้มี concept มากเลยนะครับเพราะว่าการจะขับเคลื่อนโครงงานมันทำให้ประสบความสำเร็จเนี่ยมันต้องอาศัยหลายปัจจัย
ใช่
เข้ามามีส่วนร่วมนะครับดังนั้นผลเนี่ยจะได้มากได้น้อยเราไม่ว่าแต่ที่สำคัญที่สุดคือความตั้งใจของเราให้มันยังคงที่อยู่และสามารถพาสิ่งต่างๆเนี่ยมันเดินต่อไปได้นะครับดังนั้นการทำความดีเนี่ยก็อย่างที่บอกครับเพราะว่าเป็นการทำในสิ่งที่ยากใช่ไหมเห็นผลช้าแต่ยังจำเป็นต้องทำนะครับดังนั้นนี่ก็ต้องนับถือน้ำใจพวกเราทุกคนนะครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ครับผมแล้วอุปสรรคในการที่เราขับเคลื่อนโครงการหรือโครงงานของเราเนี่ยนะครับมันแน่นอนไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบทั้งหมดใช่ไหมครับอยากจะรู้ว่ามันมีอุปสรรคอะไรที่เป็นขวากหนามสำคัญเป็นเหตุการณ์ที่เรามองว่าเอ้ยมันเป็นสิ่งที่ เราต้องข้ามผ่านไปให้ได้อยากให้เราลองเล่าตรงนี้สักนิดหนึ่งครับ
เหมือนอย่างที่พูดไปตอนแรกก็คือเวรวันจันทร์ก็ทำไม่ได้ใช่ไหมคะ ตรงนั้นแหละค่ะก็เป็นปัญหาเหมือนกันตรงที่เหมือนบางทีถ้าเรามาทำตอนเช้าวันอังคารหรือว่าไปทำตอนเย็นวันอังคารเพื่อนบางคนก็ยัง เหมือนอาจจะติดภารกิจหรือว่ามีเหตุผลส่วนตัวมันก็ยังทำไม่ได้ค่ะเราก็เลย มีการ กระตุ้นมากขึ้นก็ไปถามส่วนตัวเพื่อนว่าแบบไม่ได้มาทำเพราะอะไร แล้วก็จัดเวรชดให้เพื่อนเขาค่ะแล้วก็เหมือนบางทีปัญหาอีกอย่างก็คือเหมือน ด้วยความที่มันเป็น40กว่าคนใช่ไหมคะบางทีเพื่อนบางคนเขาก็แบบไม่ได้ให้ความสนใจในตรงนี้มากพอค่ะเราก็เลยก็ต้องปลูกฝังกันมากขึ้นค่ะแล้วก็พยายามกระตุ้นค่ะให้เพื่อนมาทำแล้วก็ ใช้กฎเพื่อแบบ เหมือนพอมันมีกฎเพื่อนก็จะแบบ อยู่ในกฎมากขึ้นค่ะแล้วก็อาจจะเหมือนที่เพื่อนบอกว่าอาจจะมีการชมอะไรแบบนี้ค่ะ
แสดงว่ากำลังจะบอกว่าเรามีการสร้างกติกาข้อตกลงร่วมกันภายในห้องและมีการตรวจสอบแล้วก็มีการเสริมแรงทั้งทางลบแล้วก็ทางบวกนะครับทั้งสองอย่างเนี่ยอย่างต่อเนื่องจึงทำให้พฤติกรรมของเพื่อนๆเนี่ยค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปทีละนิดทีละนิดมันคงไม่ก้าวกระโดดใช่ไหมแต่มันเป็นทีละนิดทีละนิดโอเคนะครับ ครับแล้วการนำหลักธรรมหรือพระบรมราโชวาทนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักธรรมทางศาสนาหรือศาสนาไหนก็ดีนะครับที่เขาสอนแน่นอนทุกศาสนาเนี่ยสอนให้คนเป็นคนดีนะครับหรือว่าพระราโชวาทที่ล้นเกล้ารัชกาลที่9รัชกาลที่10เนี่ยได้ตรัสสอนเอาไว้เราคิดว่าเราสามารถนำมาใช้ในโครงงานเราได้หรือเปล่าครับ
ครับโครงงานเราก็ได้นำพระบรมราโชวาทของรัชกาลที่9นะครับที่ได้กล่าวว่างานที่จะเสร็จลุล่วงราบรื่นไปด้วยดีก็ต้องมีความตั้งใจและก็ความ เชื่อมั่นในตัวเองนะครับแล้วก็เมื่อหากพบเจอปัญหาก็อย่าท้อครับแล้วก็พร้อมที่จะมา แก้ไขปัญหาร่วมมือกันครับ
แสดงว่าเราเอาหลักคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ 9 เนี่ย มาเป็นแรงใจ ในการที่จะขับเคลื่อนโครงงานเพราะแน่นอนว่าทำทุกอย่างมันต้องมีท้อบ้าง
ใช่
แต่ถอยไม่ได้ อันนี้ถือว่าตรงกับหลักการนะครับไม่ใช่หมายความว่ามีหลักธรรมเอาไว้ประดับให้มันสวยในเล่มหรือมีพระราโชวาทใส่ไว้ในเล่มให้มันดูสวยๆไม่ใช่แต่เราสามารถนำมาใช้ได้จริงๆนะครับแล้วในส่วนของพี่ SMC นะครับที่เป็นหัวหน้าดับที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับพี่โบนัสเนี่ยนะครับได้มีส่วนช่วยในการขับเคลื่อนโครงงานของเราอย่างไรบ้าง
ค่ะพี่ก็ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาตลอดค่ะ
แสดงว่า พี่เขาเนี่ยมีส่วนในการที่จะผลักดัน
ใช่ค่ะ
พวกเราใช่ไหมครับแล้วเรามีแบบส่งไม่ตรงเวลาบ้างไหมโครงงานเรา
ก็ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยเหรอ อ่ะแล้วในส่วนของพี่หัวหน้าดับนะครับพี่โบนัสเนี่ยเป็นคนคอยดูแลม.4 เนาะมีโครงงานคุณธรรมเยอะเลยในระดับชั้นม.4 ทำไมถึงเลือก4/5 ครับ
ค่ะรู้สึกว่า4/5เนี่ยมีการดำเนินโครงงานเป็นลำดับขั้นตอนชัดเจน แล้วก็มีการตั้งกฎเกณฑ์ขึ้นมาทำให้เกิดความเท่าเทียมกันภายในห้องก็คือสมมติว่ามีคนที่ไม่ทำเวรใช่ไหมก็จะมีบทลงโทษสำหรับคนที่ไม่ทำเวรในครั้งนี้ ก็รู้สึกว่า แล้วก็น้องๆส่งงานตรงเวลาด้วย อันนี้เป็นจุดสำคัญเลยที่พี่เลือก การทำงานของน้องๆเนี่ยก็ flow ไปได้ดี แล้วก็ส่งตรงเวลา อันนี้ชอบมาก แล้วก็เป้าหมายของโครงงานของเราก็คือการที่ทำให้พฤติกรรมเชิงบวกเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมน้องๆก็สามารถทำให้พฤติกรรมตรงเนี้ยของเพื่อนอะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ครับแล้วความคาดหวังนะครับในอนาคตเนาะแน่นอนแหละตอนนี้เรากำลังจะจบสิ้นโครงการนะครับของระดับชั้นม.4 นะครับแล้วในอนาคตเนี่ยเราคิดว่าเราจะสามารถยกระดับโครงงานเนี่ยไปสานต่อในระดับชั้นม.5 แล้วสามารถพัฒนาเพื่อนๆได้เพิ่มเติมขึ้นหรือไม่อย่างไรครับอยากให้น้องรพีพัฒน์เนี่ยได้ช่วย พูดให้ฟังหน่อยครับ
ก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับเพราะเหมือนตอนนี้ก็คือจากที่เพื่อนๆตอนแรกอ่ะขาดความรับผิดชอบต่อส่วนรวมเหมือนในห้องเรียนก็คือยังไม่ค่อยทำเมนไม่ค่อยช่วยรักษาความสะอาดจากตอนแรกที่ขยะในห้องอ่ะเยอะเยอะมากเหมือน ไม่ใช่ไม่รักษาสิ่งของที่เป็นแบบสิ่งของส่วนรวมใช่ครับเราก็พัฒนามาเป็นเนี่ยมีการปลูกฝังเพื่อนๆให้รู้จักรักษาความสะอาดในห้องเรียนรู้จักทำเวรรู้จักรับผิดชอบในหน้าที่ที่ตัวเองได้รับครับ ก็ถ้าต่อพัฒนาต่อไปเรื่อยๆก็จะทำให้เพื่อนอะรับผิดชอบต่อสิ่งของสาธารณะหรือว่า รับผิดชอบต่อห้องเรียนมากขึ้นครับ
ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับที่อยากจะพูดคุยกับพวกเรานะครับพวกเรานี่ถือว่าเป็นโครงงานพรีเมียมเป็นโครงงานคุณภาพมากๆเพราะว่า ถ้าไม่พรีเมียมจริงเราคงไม่มาพูดกันเป็นครั้งแรกนะครับดังนั้นครั้งแรกเนี่ยเขาบอกว่ามันขลังที่สุดแล้วก็ดีที่สุดนะครับจากที่เราขับเคลื่อนโครงการในเมืองธรรมมานะครับในระยะเวลา2ปีตอนนี้เราขับเคลื่อนในโรงเรียนยศ2ปีละเราคงจะได้ยินชื่อนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ปีนี้เรากำลังจะจบเสร็จสิ้นโครงการที่จะสรุปผลนะครับอยากให้เราลองบอกหน่อยครับว่าโครงการเนี้ยมันมีดีอย่างไรนะครับ
ใช่ ใช่ โอ้ผมคิดว่าโครงงานที่เราทำนะครับก็เป็นสามารถเป็นตัวอย่างในการที่จะให้กับห้องอื่นๆสามารถไปดัดแปลงหรือนำไป adapt ต่อยอดให้กับห้องอื่นๆที่อยากจะสร้างความเป็นระเบียบนะครับความมีจิตสำนึกจิตสาธารณะต่อห้องเรียนส่วนรวมสิ่งของที่ใช้ส่วนรวมไม่ใช่เพียงแค่ห้องเรียนครับก็อาจจะถึง การใช้โต๊ะหรือการ โรงอาหาร ไม่กินหรือ กินของแล้วเลอะบนอาหารบนโต๊ะอาหารนะครับก็สามารถเอาไป ดัดแปลงต่อยอดกับโครงงานอื่นๆได้ครับแล้วก็มองว่าโครงงานเราก็สามารถที่จะ สร้างและต่อยอดให้เกิดผลมากกว่าและ สามารถที่จะสร้าง คุณธรรมได้เพิ่มขึ้นไปอีกเรื่อยๆครับ
โอเคนะครับนี่ก็คือเสียงสะท้อนนะครับจากคนที่ทำจริงๆคนที่ขับเคลื่อนจริงๆนะครับในการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมในโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์เรียนยานะครับนี่คือ4/5นะครับที่เขาได้ขับเคลื่อนโครงการนะครับเรื่องของความสะอาดภายในห้องเรียนนะครับแล้วก็สามารถยกระดับพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกนะครับได้เป็นอย่างดีนะครับ ทุกวันนี้นะครับถ้าเราสามารถช่วยกันดูแลสังคมของเรานะครับให้มันสามารถเดินไปได้ในลักษณะนี้นะครับต่างคนต่างเห็นถึงการสร้างความดีเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญครูมีความเชื่ออย่างหนึ่งครับว่าโรงเรียนของเราเนี่ยจะเข้าสู่คำว่าเป็นโรงเรียนคุณธรรมที่สมบูรณ์แบบและก็จะเป็นสังคมในอุดมคติที่ใครๆหลายๆคนเนี่ยอยากเข้ามาอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ4/5นะครับที่มาร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับในการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมหรือโครงงานคุณธรรมประจำห้องเรียนนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับในโอกาสข้างหน้าเนี่ยเราจะได้มาร่วมงานกันอีกนะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมในเทอมต่อๆไปนะครับและนี่ก็คือ โครงงานคุณธรรมนะครับของ4/5แล้วก็เป็นโครงงานที่มีคุณภาพนะครับในการขับเคลื่อน สู่โรงเรียนคุณธรรมของเราในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับกับผมนะครับก็ต้องขอ ขอบพระคุณนะครับผู้รับชมทุกท่านนะครับแล้วก็ ขอให้ ในวันนี้นะครับเป็นวันที่เริ่มต้นนะครับของเทปนี้และก็เทปต่อๆไปนะฮะหวังว่าเทปต่อๆไปเราจะดีขึ้นกว่านี้นะครับแล้วก็ พบกันใหม่นะครับในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับโครงงาน Keep the Classroom Clean ของพี่ๆม.5/4 นับว่าเป็นโครงงานที่ดีและน่าชื่นชมไม่น้อยเลยใช่ไหมล่ะครับ ในเทปหน้าจะเป็นโครงงานและเรื่องราวดีๆของห้องไหน อย่าลืมติดตามรับชมกันได้ ผ่านทางทุกแพลตฟอร์มของ Moral Yorsor School นะครับสำหรับเทปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ